นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะ สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หาท่านด้วยกับผม Samegi Navin ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Honkai Impact เช่นเคย ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch 8.2 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ patch 8.2 เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มตัวละครเข้ามาใหม่พร้อมกับกิจกรรมด้วยนะสำหรับกิจกรรม patch นี้ก็มีเพียงแค่กิจกรรมเดียวเท่านั้นเนาะก็กิจกรรมร้านอาหาร กิจกรรมเดียวจริงๆท่านผู้ชม ซึ่งผมก็เล่นจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วสำหรับกิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นจบค่อนข้างที่จะไวอยู่พอสมควร ก็ณเวลาที่ผมอัดอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เวลาของกิจกรรมนี้ก็จะเหลืออยู่ 50 วันเนาะที่มันให้เวลาเยอะมาก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาจริง ๆ ด้วย ก็คือใช้เวลาจากชีวิตจริงอะเพราะว่าในการที่เราจะออกไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องคือมันมีจำกัดฮะซึ่งตอนนี้ผมมีจำกัดอยู่ที่ 420 เนาะของคนอื่นอาจจะจำกัดอยู่ที่ 200 หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละเลเวลนี่ผมก็ไม่ค่อยโฟกัสสังเกตมากเท่าไหร่เนาะเวลาในการรายวันในการหาวัตถุดิบเนี่ยเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นะซึ่งเราก็นำวัตถุดิบมาพัฒนาสูตรอาหารอะไรต่างๆ พวกนี้ได้เอาตรงปะไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วรีวิวกิจกรรมนี้แหละ <laughs> ซึ่งเอาง่ายก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เล่นง่ายๆแหละไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็จะมีของรางวัลเป็นประมาณนี้เพชรสีกอง แล้วก็ costume ของเฮเลียแค่นี้เลย <laughs> คือมันกิจกรรมอะมันมีแค่นี้จริงๆท่านผู้ชม มันไม่มีอะไรแล้ว ซึ่งผมก็เล่นจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็แอบเหงาๆอยู่นะ แล้วก็ patch นี้เนี่ยก็จะมีทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลักที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยเนาะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นใน teaser ไปก็ดูทรงเนื้อเรื่องก็น่าจะตึงเข้มอยู่พอสมควรแหละ หลังจากที่เราได้เห็นเฮเลียใส่เกราะไปเนี่ย ไม่แน่ว่าในอนาคตตัวเฮเลียอาจจะเป็น playable ให้เราได้เล่นก็ได้เนาะไอเฮเลียในชุดเกราะไฟไฟเนี่ย <laughs> มันก็แอบได้อยู่นะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับกิจกรรมจะพูดว่าทั้งหมดได้ไหมมันมีแค่กิจกรรมเดียว <laughs> มีเอาว่า patch นี้มันจะมีทางฝั่งของกิจกรรมในเรื่อง แล้วก็กิจกรรมที่ให้ผมได้พาทัวร์ไปเนาะก็จะมีทางฝั่งของไอ้ร้านอาหารนี่แหละแล้วก็ตัวละครที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นชูซางแล้วก็อาวุธประจำตัวเขาที่เป็นถุงมือแบบดั้งเดิมเลยเนาะซึ่งซูซางก็จะเป็นตัวละครกายภาพแล้วก็แปะสถานะเลือดไหลได้ด้วยเนาะซึ่งสไตล์ gameplay ก็จะเป็นตัวละครซีซั่น2นั่นแหละเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวละครแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปทัวร์ gameplay ของชูซางดีกว่าว่า gameplay ของนางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอะเนาะ
李師匠、
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าห้อง
ご指導ください。
test ทั้งฝั่งของตัวละครของซูซางนะสำหรับตัวซูซางก็จะเป็นตัวละครที่เป็น sub DPS ซะมากกว่าเนาะสไตล์ gameplay นะก็จะเป็นตัวกายภาพที่แปะสถานะเลือดไหลได้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับการโจมตี basic ของนางเนาะตรงว่า patch นี้ผมก็ยังรู้สึกว่า patch เป็นอีกหนึ่ง patch ที่แม่งยังเงียบเหงาอยู่ดี
自業自得。
โอเคนะนี่ก็จะเป็นการชาร์จโจมตีของนางเนาะจากการเก็บ stack เมื่อกี้ซึ่งไอ้หลอดตรงกลางที่อยู่ตรงหลอดเลือดก็จะเป็นหลอด stack ของนางฮะเขาก็เป็นประมาณนี้นะเก็บ
自由自在。
stack ได้แล้วก็ชาร์จโจมตีได้นี่ โอเคหลังจากเก็บ stack ครบเราก็จะสามารถ combo แบบนี้ได้ ไม่เชิงว่า stack ครบดิถ้า stack ว่างเราก็สามารถเก็บ stack แบบเมื่อกี้ได้นี่เนาะ โอเคเรามาลอง skill กันเลยดีกว่าเนาะ skill ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่ง skill ต้องแช่ไว้ในระดับหนึ่งแล้วก็สามารถกดซ้ำได้เนาะ โอเคอันนี้ก็ต้องกดชาร์จโจมตี
速度を上げるよ。
บวกกับ skill ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับตัวชูซังก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นตัวละครซีซั่น 2แล้วก็ต้องเข้าใจ
どこまでも行けるよ。
combo แล้วก็สไตล์การเล่นของตัวละครซีซั่น 2 สักระดับหนึ่ง
次はどこのお店に行こうかな。
เอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวชูซัง ลอง combo ใหม่ทีก็แล้วกันเนาะ
目が回るでしょ。
จริงก็ประมาณนี้ก็ combo basic ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายฮะไม่มีอะไรมากก็โอเคเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ついて こられる？道中を立師匠、
โอเคมาอีกห้องนะอันนี้ก็จะเป็นห้อง
ご指導ください。
test Quick Time Event นะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ Quick Time Event ของชูซัง
花た見届け。
ประมาณนี้ skill หลบ
当たらないよ。
โอเคก็จะเป็น skill หลบแล้วก็เคาน์เตอร์ไปในตัวด้วยโอเคส่วนต่อมาก็จะเป็นท่าไม้ตาย
我が決意、天のごとく、
ulti ก็จะเป็นประมาณนี้
参加千里、自由なり。
โอเคก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากเนื่องจากนางเป็นตัว sup เนาะก็เลยไม่ค่อยมีอะไรบ้าง ซึ่งการมาของตัวชูซังก็จะเป็นตัวละครที่จะมาช่วยเสริมประสิทธิภาพของตัวดูรันด้าด้วยเนาะไอ้ดูรันด้าจิ๋ว
恩に着るよ。
ส่วน Stellar Burst ก็จะเป็นประมาณนี้
一緒に戦おう。
ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ตัวอะไรเนาะก็หลักๆที่มันสอนก็ใช้ชูซังซะมากกว่าแหละ
隙をついて一撃必中。
ก็เป็นประมาณนี้ feeling คล้ายๆกับตัวทางฝั่งของเคลียนาไอ้ร่างงูเล็กแล้วก็ตัวดูรันด้าจิ๋วเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ spam E รัวๆเป็นการทำ damage ต่อเนื่องซึ่ง damage ต่อเนื่องมันก็สั้นๆไม่ค่อยมีอะไรมาก
目が回るでしょ。風のごとく。
ประมาณนี้ สำหรับตัวชูซัง
我が決意、剣のごとく。
Combo ประมาณนี้ตอนเปิด Stellar Burst นะโอเคก็เป็นหนึ่งตัวละครที่
どこまでも行けるよ。
ไม่ค่อยมีอะไรมากนะเพราะว่าเป็นตัว sup DPS เอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วไป test ห้องต่อไปกันเลยดีกว่า
次はどこのお店に行く？立師匠、
โอเคอันนี้ก็จะเป็นห้อง
ご指導ください。
test ทีมนะสำหรับห้อง test ทีมก็จะเป็นการเอาตัวชูซังมายืนเป็น main แล้วก็ตามด้วยตัวละครที่เหลือเลยเนาะซึ่งผมก็จะปล่อยให้ทางฝั่งของไอจังเป็นคนสาธิตแล้วกันนะเนาะ
自由自在。
ก็จะเป็นประมาณนี้
さっそうとスタージャンパー、
ออกไปกด skill เสร็จแล้วก็เลือกเป็นทางฝั่งของตัววิต้า
僕と共に制限解除。切り札の用意がまだだよ。消えて星を折って
ซึ่งก็ตามอย่างที่ผมบอกนะการมาของชูซางก็จะเป็นการเสริม
安らかに眠れ。全地の羽は
ประสิทธิภาพให้กับทีมของดูรันด้าเนาะถ้าใครที่มีดูรันด้าก็ผมแนะนำก็ควรเปิดชูซางไว้ก็ดีเนาะ
空を引き裂く。私が仕留めます。
ถ้าใครยังอวยนางอยู่นะ
天元の星、
ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะไปเสริม meta กายภาพแหละดูจากทรงนะ
夜を切り裂き空を貫く。
ประมาณนี้เนาะไม่ค่อยมีอะไรมากละ
意のままに
สำหรับตัวชูซางแล้วก็ตัวดูรันด้านะ
速度を上げるよ。
หลักๆก็จะเน้น combo ประมาณนี้
山河千里、自由なり。
หลักๆจะเป็นการเน้น burst มากกว่าเนาะเน้น burst damage จ่าย damage หนักๆเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทางฝั่งของห้องสุดท้ายกันเลยดีกว่าเนาะ
我が決意どこまでも行けるよ。リス師匠、
โอเคอันนี้ก็จะเป็นห้อง
ご指導ください。
test สุดท้ายแล้วอันนี้ก็จะเป็นห้อง test ที่แบบ full combo เลยคือเปิด Stellar Burst แล้วก็ combo แบบ full time เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้
恩に着るよ。
สำหรับการ test combo
一緒に戦おう。この一撃は痛いからね。
ก็จะเป็นการเปิด Stellar Burst เพื่อที่ให้ชูซังมาทำ damage เนาะ
覚悟して。
ก็หลักๆที่ผมเห็นจาก
目が回るでしょ。風のごとく。
การ test แล้วเนี่ยจะเน้นให้ตัวทางฝั่งของชูซังเนี่ยเป็น main DPS มากกว่าคือตัวนางอ่ะ
天外独歩、
มันเป็น sub DPS ก็ได้
万平を切る。
damage ก็ได้โดยรวมก็โอเคไม่แย่ แต่ดูจากสไตล์ gameplay นะผมยังคงยึดติดกับไอ้เจ้าที่
すべては僕の手の中に。
นางที่เป็นร่างน้ำแข็งอ่ะ
星とともに
ร่างดั้งเดิมของนางเนี่ยที่มันเป็น sub DPS ซะมากกว่า
失われた世界に沈むがいい。
แต่ดูจากสภาพนางก็เป็น sub ได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งถ้าพูดถึง main damage DPS ก็ไม่แย่
意のままに速度を上げるよ。
damage ก็ไม่ได้ถามว่ามันจัดจ้านไหมมันก็ไม่ได้จัดจ้านเวอร์หวาสักเท่าไหร่แต่ก็โดยรวมการต่อเนื่องความต่อเนื่องของ
どこへ行くんです？
damage มันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะในมุมมองผม
この身を燃やし
ก็นั่นแหละเป็นได้ทั้ง sub แล้วก็เป็นได้ทั้ง
雲をうがつ。
main DPS ประมาณนี้นะสำหรับชูซังกับความคิดเห็นของผมนะ
彼方に届け。
ถ้าใครมีความคิดเห็นมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ
自業自得。
อันนี้ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของผมนะเกี่ยวกับชูซัง
天外独歩、
แล้วก็ตัวชูซังก็น่าจะเล่นกับพวกตัวละครที่แปะสถานะเลือดไหลได้ด้วยเนาะเพราะว่าตัวชูซังเขา
万平を切る。我が決意、
สามารถแปะสถานะเลือดไหลได้แล้วก็เป็นตัวกายภาพด้วยเนาะ
剣のごとくついてこられる？道中を楽しむのも
ก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวชูซังเนาะก็ผมก็ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์เพิ่มละถ้าถามว่าข้อดีข้อเสียผมจะพูดถึงไหมอันนี้ผมไม่พูดแล้วกันนะเพราะว่าเนื่องจากเกมนี้เนี่ย
旅の醍醐味だからね。
mechanic มันไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้วก็คือ mechanic หลักๆเนี่ยมันเน้นเปลี่ยนตัวละครออกมา แบบมา buff มา debuff ใส่ศัตรูแล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นมาเล่นซะมากกว่าเนาะแล้วมันก็จะเกิดเป็น loop ไปเรื่อยไปเรื่อยจนมันแบบว่าสามารถจับทางได้แล้วเราก็จะรู้จักทีมนั้นไปเองอะมุมมองผมมันเป็นแบบนั้นเนาะพูด
魚、虫か煮込みかってもう
ก็เลยไม่ขอพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัวละครก็แล้วกันเนาะจะเอาเป็นว่าผมจะพูดโดยรวมก็แล้วกัน
どこまでも
โดยรวมก็อีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเป็นได้ทั้ง sup แล้วก็เป็นได้ทั้ง DPS เนาะ โดยรวมแล้วนะจากมุมมองของผมเนาะโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งเนาะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับตัวชูซางเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปหน้าตู้กาชาเลยดีกว่า
ついてこられる？
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าตู้กาชาของ patch นี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขอพูดเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับตัวชูซางกันแล้วกัน อันนี้ก็คือความคิดเห็นของผมนะ จากที่ผมดูโดยรวมทั้งหมดในมุมมองของผมและตัวซูซางเนี่ยก็น่าจะไปเด่นทางฝั่งของ main DPS น่าจะโอเคกว่าเนาะก็น่าจะโอเคกว่า sup อยู่ในระดับหนึ่งคนนึงก็อาจจะคงถามแหละสรุปมันจะเป็น main DPS หรือมันจะเป็น sup กันเนี่ยอันนี้คือในมุมมองของผม ผมมองว่าตัวของซูซางเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าจะไปทางฝั่งของ main DPS น่าจะรุ่งกว่าเนาะถามว่าเป็น sup ได้ไหมมันก็เป็นได้ฮะแต่อาจจะต้องเป็น sup ในทีมพวกทีมแปะสถานะนะซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าทีมแปะสถานะณปัจจุบันนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนตัวละครแบบตัวต่อตัวเนาะคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือสลับวนไปเรื่อยพวกแปะสถานะเลือดไหลอ่ะซึ่งตัวชูซางก็เป็นตัวกายภาพที่แปะสถานะเลือดไหลได้ก็ ไม่แน่ว่าตัวชูซางก็อาจจะไปเล่นกับพวกตัวละครพวกซีซั่น1ก็ได้ด้วยเช่นกันนะเนาะซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะในอนาคตไม่แน่ว่าอาจจะมีพวกตัวละครที่แปะสถานะเลือดไหลได้อย่างนี้แล้วก็สามารถเล่นกับตัวซูซางก็ได้ด้วยก็เช่นกันนะเนาะเอาเป็นว่าก็เป็นประมาณนี้คอมเมนต์ของผมโดยรวมทั้งหมดก็เป็น main ก็น่าจะดีกว่า sup อยู่แล้วแหละอันนี้ก็คือมุมมองของผมโดยรวมนะถ้าใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถเมนได้เนาะเอาว่าก็เป็นประมาณเนี่ยที่ผมจะพูดถึงโดยรวมนะซึ่ง patch นี้ผมก็จะเปิดนางอยู่แล้วอันจริงเนี่ยผมอยากเก็บ roll ไว้นะอันจริงแล้วผมไม่รู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยตัวเฮเลียที่มันใส่กล่องนั้นเราจะได้เล่นได้เห็นเป็น playable หรือเปล่านะก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าเราจัดกันเลยดีกว่าไป10 roll แรก ซึ่งถามว่าคาดหวังกับตู้นี้ไหมไม่คาดหวังเยอะก็แล้วกันเนาะ <laughs> เอาว่าเปิดติดเอาไว้อะไม่ได้โอเค ซึ่ง ที่ผมเปิดชูซางก็เพราะว่าเปิดติดเอาไว้แหละเผื่อสักวันหนึ่งอาจจะได้เล่นนางผมมองงี้นะ ถึงปัจจุบันผมจะไม่มีตัวดูรันด้าที่เล่นด้วยกันได้ ก็เปิดติดไว้หน่อยก็ยังดีเผื่ออนาคตมันสามารถเล่นกับทีมอื่นได้ เพราะว่าณปัจจุบันแล้ว Honkai Impact Season 2เนี่ยมันจะเน้น combo ที่ว่าเน้นทางฝั่งของเจ้าวงแหวนดาราเนาะ ซึ่งตัวไหนที่มันมีวงแหวนดาราที่มันเข้ากันได้ มันก็จะเกิด combo ที่มันเป็นรูปแบบใหม่หรือไม่ก็ลูกเล่นที่มันเป็นแบบใหม่เนาะก็เป็นประมาณนี้แหละ ซึ่งก็ต้องเอาไม่ผมว่า ผมมอง Honkai Impact พวกตัวละครซีซั่น2ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรเปิดติดไว้ก็ดีนะพวกตัวที่สมมุติเราอยากเล่นทีมไหนอะทีมไหนที่มันมีวงแหวนดาราที่มันลิงก์กันได้เนี่ยก็แนะนำให้เปิดติดไว้สักหน่อยก็ดี ประมาณนี้ ซึ่งก็ เราก็พูดไปแล้วก็เปิดไปซึ่งตอนนี้ก็แม่งก็ยังไม่ได้สักที ก็ตามเหมือนที่ผมพูดไม่คาดหวังอะก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรได้ก็ดี <laughs> อย่างน้อยเราก็เหลือการันตีไว้ patch หน้าเดินเนาะ โอเค ยังบ่ได้ ไม่ได้ โอเค Creeper โอเค ไป ต่อไป แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะ เป็นเกมพี่หนึ่งเกมที่เขาก็ยังไม่ทำปุ่ม skip ตู้กาชามาแต่ให้เราเป็นนั่งคลิกแทน <laughs> นั่งคลิกนั่งกดจิ้มอะไรแบบนี้ <laughs> มันจะได้เร็ว ก็โอเค โอ้หมดตัวแล้วว่ะ อ่ะ เอาว่าก็ช่างมันเถอะ <laughs> เหลืองบเท่านี้ละ เอาว่าก็ประมาณนี้สำหรับคลิป <laughs> ในวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้ว ก็เอาว่าผมจะเหลืองบเอาไว้เผื่อ patch หน้าก็ด้วยก็แล้วกันเนาะ ถามว่า patch นี้คาดหวังที่จะได้ตัวชูซางไหมมันก็ไม่ได้คาดหวังมากอยู่แล้วประมาณนี้ก็แล้วกัน เอาว่าเหลือการันตีไว้ patch หน้าด้วยแล้วกันเผื่อมันมีตัวอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจหรือว่าน่าเล่นมากกว่านี้เนาะ อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมคลิปต่อไป ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยเพื่อทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะ See ya เป็นหนึ่ง patch ที่เหงาจริงเลย
But we just call it a panini press here in shelter. Dewey's going to help me demonstrate how to use it on a free roaming cat.